<laughs> เป็นคนบ้าจี้ปะเนี่ยเส้นตื้น <laughs> เดี๋ยวเจ็ดโอ้โห
2KP TV.
ใครที่มีปัญหาปวดเท้าเมื่อยเท้าไม่ว่าจะจากการขับรถนานๆหรือว่าเดินเยอะๆเนี่ยเหมือนผมมั้งครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมมีของมารีวิวนะมันก็คือเครื่องนวดเท้าอัจฉริยะตัวนี้เลยนะครับอันนี้เป็นเครื่องรุ่นที่เขาอัปเกรดมาเรียบร้อยเนี่ยนะครับนี่สีสันเป็นอย่างนี้เลยทุกคนนี่ให้ดูใกล้ๆนะนี่มาใกล้ๆนี่วัสดุดูก่อนวัสดุเลยนี่อย่างแรกนะครับวัสดุของเขาจะเป็นอย่างนี้เลยนุ่มครับนุ่มๆนี่ เป็นด้านข้างจะเป็นบุผ้า ผ้าหรือมันคล้ายๆผ้าถักมันๆนะทุกคนอย่างนี้นะอันนี้ก็คือวัสดุภายนอกนะครับดูดีดูดี ไม่น่าเชื่อว่านี่แค่หลักร้อยเองนะทุกคนนะแล้วก็ตรงพื้นนวดตรงนี้นี่หัวนวดจะเป็นตรงนี้นะครับนี่แล้วก็มีปุ่มใช้งาน ชัดเจนอยู่ด้านหน้าด้านบนตรงนี้เลยนะครับการใช้งานด้วยการเสียบปลั๊กจากตรงนี้นะครับซึ่งเขาก็มีปลั๊กมาให้นะน้ำหนักค่อนข้างเบานะครับอันนี้สามารถพกพาได้ง่ายๆสะดวกนะครับ ประมาณนี้แล้วเอ้ยแต่ว่าเขาก็มีซิปมาให้ด้วยทุกคนมาดูด้านตรงพื้นนะครับนี่ตรงพื้นตรงนี้นะเขาก็มีซิปมาให้ด้วยเผื่อเราอยากจะดูไส้ในเดี๋ยวให้ทุกคนดูไส้ในด้วยเลยนะครับ เนี่ยมีซิปตรงนี้ไว้ไปเข้าทำซิปนี่ไงนี่ไงนี่นี่นี่ นี่ ใช่เอาออกมาทำความสะอาดได้เว้ยทุกคนอ๋อตรงนี้มันเป็นโฟมเพราะว่ามันเป็นแค่พื้นนะครับ ถอดออกมาอย่างนี้เลยผมก็ไม่อยากถอดเพราะมันใส่ยากให้ทุกคนดูหลักๆประมาณนี้แล้วกันนะครับเนี่ยหลักร้อยเองไม่ถึง5ใบแดงด้วยซ้ำเดี๋ยวผมจะมาสาธิตการใช้งานให้ทุกคนดูก่อนว่ามันใช้งานได้ผลดีแค่ไหนนะครับวิธีการใช้งานนะครับอันนี้มันสามารถนวดได้ทั้งเท้านะครับแล้วก็ตัวน่องนะครับนวดได้ทั้งเท้าและน่องนี่นะครับนี่ปลั๊กของเขาจะเป็นอย่างนี้นะทุกคนนะจะเป็นหัวแจ็คอย่างนี้นะฮะเราก็เสียบเข้าตรงนี้นะครับ นี่เสียบอย่างนี้นะฮะหลังจากนั้นนะฮะ โอ้โหผู้ช่วยโอ้โห <laughs> วางเท้านะครับวางเท้าลงเครื่องอย่างนี้นะครับลักษณะการวางเท้านะฮะง่ายๆทุกคนใช้เป็นแน่นอนนะครับวางง่ายๆอย่างนี้เลยเราไม่ต้องไปทิ้งน้ำหนักอะไรมากมายนะครับวางอย่างนี้นั่งสบายๆนะครับหลังจากนั้นไม่ว่าจะกดเองหรือให้ใครช่วยกดก็ได้นะปุ๊บปั๊บ <laughs> โอ้ยทุกคน นี่มันเริ่มทำงานแล้วทุกคนมองเห็นไหม ทุกคนมองเห็นเครื่องไหมว่ามันทำงานอันนี้เท้าผมเริ่มขยับไม่ใช่ผมไม่ได้ขยับเท้าเองนะอันนี้คือมันไปตามที่เครื่องมันนวดนะครับ เดี๋ยวผมจะยกเท้าออกให้ทุกคนมองเห็นการทำงานของตัวเครื่องนะนี่ มองเห็นไหม เนี่ยมันจะเป็นหมุนอย่างนี้เลยทุกคนแต่ว่าตรงนูนมันมีนูนสูงกับนูนต่ำหมุนไปเรื่อยๆนะครับเนี่ยหมุนมันมีหมุนคลึงหมุนอะไรนะเนี่ยเฮ้ยมันมีสูงมีต่ำไว้ทุกคนเนี่ยมันรู้สึกได้เลยนะครับใครที่เส้นตื้นนะครับ ใครที่เส้นตื้นค่อนข้างลำบากนะจะใช้เครื่องค่อนข้างโอ้โห โอ้ย เฮ้ยมันเป็นจังหวะการนวดเว้ยทุกคน เฮ้ยมันโอ้โหมันคลึงอ่ะมันคลึง
เพิ่มความร้อนไหมครับ
ใช่ครับเพิ่มได้เลยครับ
จึง
ว้าไอตัวนี้คือสัญลักษณ์การเพิ่มการประคบอุ่นเข้าไปนะครับโอ้โห อุ้ย อุ้ยมีหมุนกลับด้วยอ่ะโอ้โห เฮ้ยทุกคนดู เนี่ยเท้าผมน่ะมันขยับตามเครื่องนวดนะฮะผมไม่ได้ขยับเองนะเนี่ยอย่างนี้เลย โอ้โห
แล้วอันนี้คืออะไร
อันนี้คือระดับการนวดครับมี3ระดับมั้งลองกดสิ ระดับที่1อ๋อมันก็จะช้าๆเนิบๆทุกคนมันจะช้าๆเนิบๆอย่างนี้นะ
แล้วอันนี้ล่ะครับ
อันนี้คือการ reverse ก็คือหมุนการทำงานแบบวนรอบนะครับเฮ้ยอันนี้ระดับที่1มันจะเนิบๆอย่างนี้ไว้ทุกคน นะครับระดับที่2เริ่มอุ้ยมันเร็วขึ้นโอ้โหโหดุดันดุดันโอ้ดุดันไม่เกรงใจใครโอ้ย เฮ้ย
ระดับที่สาม
ลองกดระดับที่3ปั๊บ
ถึง
โอ้มันมีความ เฮ้ยตัวนี้กำลังดีอ่ะเบอร์3กำลังดีเพราะว่ามันไม่เร็วมากแต่ว่ามันคลึงแบบ มันอธิบายไม่ถูกกับทุกคนก็คือหัวนวดของมันอ่ะมันจะเป็นแบบหมุนใช่ไหมแต่ว่าไอ้ตรงหัวนวดมันจะ มีหัวแบบสูงแบบต่ำอ่ะฉะนั้นเวลามันหมุนน่ะมันก็จะมีจุดที่มันนวดขึ้นสูงขึ้นต่ำให้มันเข้าตามอุ้งเท้าเราอ่ะที่อันนี้ถือว่าเขาออกแบบได้ดีนะแล้วมันคลึงแบบคลึงดีอ่ะคลึงดีโอ้ย เราไม่ต้องกดเท้านะครับเราไม่ต้องทิ้งน้ำหนักลงเยอะนะ
หรือเราก็แค่เอามันมาเราใช้มานอนได้
เนี่ยเราแค่วางเท้าลงเฉยๆนะครับวางเท้าลงเฉยๆหลังจากนั้นเราให้เครื่องนวดเนี่ยเขานวดปกติได้เลยนะครับ เนี่ยอย่างนี้เลย โอ้เฮ้ยถือว่าใช้ได้นะใครที่มีปัญหานะครับปวดเท้าเมื่อยเท้านะอันเนี้ยผมว่าช่วยได้นะ และราคาไม่ได้แพงเลยอันนี้น่าจะอยู่ที่ประมาณ300-500ด้วยซ้ำมั้งอันนี้ไม่แพงนะทุกคนเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปที่ใต้คลิปได้เลยครับเดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้หรือว่าสามารถสั่งซื้อได้ที่หน้าคลิปได้เลยนะครับต่อไปอันนี้ก็คือการนวดเท้านะอย่างที่2นะครับที่มันสามารถทำได้มันสามารถนวด
อย่างที่ มา
น่องนะฮะผู้ช่วยเราก็อยากจะช่วยนะครับเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊โอ้ ผู้ช่วยฮะเดี๋ยวโอ้ my god โอ้ครับโอ้โห เฮ้ยทุกคนดีอันนี้ดี ดี เฮ้ยผมว่านวดน่อง เฮ้ยนวดน่องใช้ได้อะนวดน่องดีอะ เฮ้ยผมว่าหลายคนอะมีปัญหาปวดน่องนะเฮ้ยนวดดีอะไม่น่าเชื่อเครื่องนวดแค่หลักร้อยเอง เครื่องนวดเท้านะแต่ว่าเอาสามารถเอามานวดตรงน่องได้ด้วยนะครับอย่างนี้ได้เลยเฮ้ยทุกคนดูดิเนี่ยลักษณะการนวด โอ้โหแล้วมันมี เนี่ยประคบอุ่นตรงนี้มันปล่อยความร้อนออกมาแต่ไม่ได้ร้อนมากนะครับมันจะเป็นแบบอุ่นๆนะตอนนี้เด็กๆเขาดูตื่นตาตื่นใจมากเลยนะฮะสำหรับเครื่องนวดตัวนี้เนี่ยโอเคนะถือว่าใช้ได้และการใช้งานของเขาต่อรอบเนี่ยค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะใช้ได้นะตอนนี้พูดยังไม่ทันขาดคำจบรอบเลย แต่ตัวนี้นี่สามารถใช้งานได้เรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้แบตนะครับเพราะว่าเราสามารถเสียบปลั๊กได้นะครับเนี่ยเราสามารถเสียบปลั๊กได้จากตรงนี้เลยนะครับนี่อย่างนี้เลยนะฮะและน้ำหนักเบามากทุกคนน้ำหนักเบามากเราสามารถพกพาไปไหนต่อไหนได้ค่อนข้างสะดวกนะครับวัสดุของเขาเนี่ยค่อนข้างดี
ขอลองหน่อย
อยากลองใช่ไหม มาเลย โอ้อยากลองอ้าว
ไม่เอานานมากเลย
ไม่นานไม่นานพี่ปั้นกด เอา <laughs> ยังไงอ่ะมันเป็นยังไงครับ
เหมือนหนอนกระดูกใส่
เหมือนหนอนไต่แต่จริงๆอ่ะเครื่องนี้มันไม่ใช่ของเล่นนะทุกคนนะฉะนั้นการใช้งานเราก็ต้องอยู่ในสายตาของผู้ใหญ่นะครับ ประมาณนี้นวดเท้านะครับเป็นนวดเท้า
เจอความร้อนไหม ความร้อนไหม เพิ่มระดับ ที่หนึ่ง
เป็นคนบ้าจี้วะเนี่ยเส้นตื้น
ระดับที่สอง
และนี่ก็คือการใช้งานเบื้องต้นทั้งหมดของเครื่องตัวนี้นะครับไม่น่าเชื่อว่าเครื่องตัวนี้ราคาแค่ประมาณสัก 300 ถึง 500 แค่นี้เองนะทุกคนนะถือว่าเป็นราคาที่จับต้องได้นะไม่แพงนะใครที่สนใจก็เดี๋ยวผมปักพิกัดไว้ให้ใต้คลิปนะครับหรือว่าสามารถกดสั่งซื้อที่หน้าคลิปได้เลยนะครับสำหรับเครื่องนวดเท้ารุ่นอัปเกรดตัวนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอรีวิวคร่าวๆนะครับสำหรับการใช้งานจริงเท่านี้นะครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเดี๋ยวมาดูกันว่าจะเอาอะไรมารีวิวให้ทุกคนได้ดูอีกทีนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ